พาไปหรือว่าไม่ว่าจะเป็นเรื่องเหตุการณ์ใดอะไรก็แล้วแต่ที่มากระทบใจในภาวะของเราก็คือรู้และเข้าใจในเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นทั้งหมดและเอามาเป็นประสบการณ์สอนตัวเราเองแล้วก็เมื่อเรามีประสบการณ์มากขึ้นเยอะๆเราก็ไว้สอนคนอื่นได้ในสิ่งที่เราได้ได้เรียนรู้ชีวิตอะมันเป็นวิชาจริงๆนะลูกเหมือนกับแม่ที่ได้วิชาน่ะมันเป็นตำราชีวิตที่มันไม่สามารถไปหาเรียนที่ไหนได้มันต้องเจอด้วยตัวเองแม้แต่ประสบการณ์ของลูกแล้วก็ลูกก็ไม่เหมือนแม่ทุกคนเจอไม่เหมือนกันแต่อาจจะคล้ายกันบทเรียนชีวิตของแต่ละคนร้อยคนก็ร้อยแบบเข้าใจปะเพราะฉะนั้นแล้วการที่เราเดินทางสายธรรมสายเทพทำไมแม่ถึงต้องใช้เฟซบุ๊กชื่อศรัทธาธรรมศรัทธาเทพล่ะเพราะว่าแม่เดินตามคำสอนพระพุทธเจ้าแต่เราไม่ใช่ผู้ปฏิบัติเรายังเป็นปุถุชนแม่ก็ยังเป็นปุถุชนคือยังมีกิเลสยังมีความที่เรียกว่าความต้องการที่เรียกว่าเราเราอยากบูชาเรามีศรัทธาเรายังไม่ได้เป็นผู้ที่ปลงหรือว่าปล่อยวางได้ในที่สุดอย่างนั้นเราต้องเดินเดินชีวิตต่อไปในในเส้นทางที่เราถูกเรียกว่าถูกกำหนดให้เราต้องมาทำหน้าที่อะไรของแต่ละคนนะลูกเหมือนลูกมีหน้าที่อะไรลูกมีหน้าที่อะไรเราทำหน้าที่ของเราให้ดีที่สุดเหมือนแม่น่ะมีหน้าที่ตรงจุดเนี้ยแม่หนีไม่ได้ไงเข้าใจปะแม่มีหน้าที่ตรงเนี้ยจะให้แม่เลิกแต่ลูกเห็นว่าการที่แม่ทำตรงเนี้ยแม้แต่แม่จะถูกกระแสหรือว่าลูกศิษย์เปลี่ยนแปลงไปหรือว่าทุกคนน่ะมีจุดยืนของแต่ละคนแต่ความศรัทธาทุกคนมีแต่ว่าเหตุผลของแต่ละคนมีนะแม่เข้าใจแม่เข้าใจทุกคนเลยนะว่าทำไมทุกคนถึงแบบว่าไม่มาศรัทธาไม่มาทำพิธีเสริมพานครูเหมือนเดิมด้วยปัจจัยหลายๆอย่างครอบครัวเงินทองใช่ปะการงานเวลาหน้าที่ของแต่ละคนมันไม่อำนวยแล้วการที่จะสละน่ะสละปัจจัยสละเวลาสละร่างกายตนเองที่มาจะทำตนเองให้กับการที่เรียกว่าทำหน้าที่ตนเองในในทางสายธรรมสายเทพน่ะมันก็ไม่ง่ายไงแล้วก็หลายๆคนน่ะความเข้าใจอะแม่แม่มองว่าคนบางคนที่เขายังเห็นว่าการมีองค์อะขาดสติงมงายแล้วก็บ้าบอใช่ปะแม่แม่ให้เข้าใจตรงนี้ว่ามันเป็นเรียกว่าการเรียนรู้ตลอดมาที่แม่ออกข่าวหรือว่าแม่ออก YouTube แม่ทำคลิปอะไรก็แล้วแต่ตลอดมาแม่ไม่เคยเสียใจเลยนะว่าแม่พูดภาษาเทพหรือว่าแม่ต้องใส่มงกุฎหรือว่าใส่ชุดสาลีหรือว่าอะไรก็แล้วแต่ มันเป็นเรื่องราว มันเป็นเหมือนโปรไฟล์ มันเหมือนแกลเลอรี่ชีวิตเราอะที่เราผ่านอะไรมา และเราได้เข้าใจ แล้วแม่ก็ภูมิใจด้วยนะว่าแม่มาย้อนดูที่พระมารดาท่านผ่านแม่แล้วพูดภาษาเทพแล้วสอนคนสอนลูกศิษย์อะ แม่ก็ภูมิใจแล้วก็ดีใจว่าแม่ แม่มีบุญมากๆที่แม่ได้มาทำหน้าที่เนี้ย เข้าใจปะ มันมันความคิดหลายมุมนะ แต่บางคนก็มองว่าอีบ้าประสาทหรือว่าอะไรเงี้ย ที่ด่าแม่ในโซเชียลหรือว่าอะไรเงี้ย นึกออกปะแม่ก็มองเป็นธรรมดานะ มองเป็นว่าเขาไม่รู้ไง เขาไม่เข้าใจ เขาไม่ใช่เรา ไม่เกิดกับใครก็ยากที่จะอธิบายจริงไหม แม้แต่การที่เราพูดภาษาเทพ การลงองค์ คนคนอื่นเขาไม่ได้เป็นเหมือนเรา ก็ยากที่จะอธิบาย มันมันเป็นเรียกว่าอะไร ถ้าคำสอนของพระพุทธเจ้าก็คือปัจจตัง ชอบ ใช่ รัก ศรัทธา หรือว่าเกลียด ก็ไม่เหมือนกัน จริงไหม ถ้าเกิดเหมือนกันทั้งหมดมันจะเป็นไปไม่ได้ วันนี้แม่ก็สาธุด้วยนะ ที่ที่ได้มาคุยกัน แล้วก็ได้มาเรียนหาแม่ แล้วก็นึกถึงแม่อยู่ ขอให้เป็นคนที่มีศรัทธา และนำพาตนเองให้พ้นทุกข์แล้วก็มีความสุขตลอดไปนะลูกนะ สาธุให้ประสบความสำเร็จ